สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Party Animal นั่นเอง
เย้ Party Animal Crossing
ไม่ใช่ไม่มี crossing จ้า ในวันนี้นะคะเหล่าสัตว์ที่แบบอยู่ตามแบบพวกท้องถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวตัวนาคนะคะจระเข้อยู่ท้องถนนหรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะตัวหน้าก็อยู่ท้องถนนด้วยเหรอ
ของ
ริมแม่น้ำใกล้ๆกับถนนไงเหล่าสัตว์พวกนี้นะคะเขาจะกลายเป็นเกมตัวย้วยถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะเขาจะให้เราเนี่ยไปจับไอ้เจ้าหมีตัวใหญ่นี้นะคะเพื่อเป็นคะแนน 20 คะแนนแล้วก็มีเยลลี่อันเล็กๆนะคะจะเก็บคะแนน 3 คะแนนค่ะมาดูดีกว่าว่าทีมพี่แป้งกับทีมพี่อิ๋วเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้เอาล่ะทุกคน
เฮ้ย
เลือกสัตว์ตัวย้วยได้เลยฉันว่าฉันจะเป็นแมวดีกว่านี้แมวตัวนี้เหมือนกับนาซาเลยหน้าตาน่ารักมากแล้วดูแต่ละคน
คุณโดนผมแน่
นี่คุณไม่แบ๊วเลยแล้วดูอุ้ยพี่กิจเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็ดไงเป็ด
เหมือนตัวเงินตัวทองแถวบ้านฉันเลยนะเฮ้ยพี่กิจเกาตูดด้วยอ่ะเอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยฝั่งสีส้มของเราก็จะมีแมวน้อยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีจุ๊บแจแล้วก็พี่ไม้นะครับผมนี่ก็คือเยลลี่บีโอ้โหมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
จังหวะนี้ดูเหมือนว่าพี่ชาโมจะเป็นกระต่ายแล้วก็
มาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยใครขโมยใครขโมย
มีพี่อิ๋ว ที่เป็นกอซิลล่าข้างถนน อุ้ยอุ้ยมันมีอาวุธมันมีอาวุธ
ใครขโมย
คุณอย่าหวดเพื่อนสิ
เอาโทษครับ
ฉันว่านะไอเป็ดตัวนี้มันอันตรายเราต้องจัดการมันก่อน
ไปแล้วพี่แป้งเร็ว
โอ้เอา
ฉันแหลกสลายกลายเป็นป๊อปคอร์นตอนนี้ฉันเจออาวุธแล้วนั่นก็คือคันธนูนี่หน้าไม้แดริลเฮ้ยเอาเยลลี่ฉันคืนมานี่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 ยิงมั่วยิงยิงยิงเลย
ยกกันโยกหน่อยยกกันโยกหน่อย
เยลลี่ เฮ้ยฉันจับเยลลี่มาได้หนึ่งอันฉันจับเยลลี่มาได้หนึ่งอันทุกคนจะแย่งชิงหมีกันแล้วก็ต่อยทุกคนนี่นะ
อุ้ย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 
ช่วยด้วยนี่นะเฮ้ยต่อยจุ๊บแจ๊
ตลบตลบ
พี่นี่เจง
มันเอาหมีไปแล้ว
มันเอาไปแล้วพี่ไม้
นี่กองทัพจระเข้ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเฮ้ย ดึงดึงดึงฉันดึงหมีได้ฉันดึงหมีได้
เอาขึ้นมา
หมีอยู่กับฉันหมีอยู่กับฉันมีไอเป็ดก็อยู่กับฉันด้วย
อย่ายุ่งกับฉัน
มาเลย พี่ไม้ตีรู้ทำไม
ผมรีบ
ตอนนี้ฐานของเราได้หมีมาครอบครองแล้วนะคะเหลือแต่เพียงว่าเอ้ยพี่กิตมันกินถั่วมันมีพลังตอดพี่กิตมันมีพลังตอดกำจัดมันก่อนที่มันจะมีฤทธิ์ ใครนะ ใครจับฉันโยนเพื่อนจะตายแล้ว หมอจู
โอ้โห
เฮ้ยฉันกระโดดถีบมาได้แล้ว
ตายเลย
ฉันกระโดดถีบมาได้แล้วโยนโยนพี่กิตโยน ช่วยด้วยพี่จะมองไปที่แกล้งแม่ผัดหนู เฮ้ยมันคลั่งมากพี่จะเฮ้ยกระต่ายมันเดือดมากมันเป็นโรคพ กระต่ายบ้า เฮ้ยเฮ้ยมันยกฉันไอ้กระต่ายมันยกฉันเฮ้ยไอ้กระต่ายขี้ล้วน นะมันกระโดดทีบฉันด้วย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจับไว้จับไว้ฉันกดเองฉันกดเอง
ไม่
เฮ้ยมันเตะฉัน
ไม่กด ไม่
ไอ้กอซิลล่าเน่ามันเตะฉัน
กด
ช่วยด้วย มันตีฉันจนฉันไม่สามารถลุกได้ฉันลุกทั้งยืนฉันออกมาจากความวนได้แล้วฉันกำลังดึง เอาเลยเอาเลยเอาหมีลงไปเอาหมีลงไปเอาหมีเอาหมี จุ๊บแจงโดนทีบจุ๊บแจง
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
จุ๊บแจง ฉันกำลังหาทางฆ่ามันอยู่มันนี่เลย เฮ้ยมันต่อยฉัน เฮ้ย เอามาสักหมัดด้วยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
นี่มันคือปืนโอ้ยปืนหล่นโอ้โหไม่กิด ยา ปืนช็อตไฟฟ้า เฮ้ยทุกคนเก็บปืนช็อตไว้
เฮ้ยไอ้ไม้มันเอาหมีไปแล้วมันเอา
มันจะช็อตฉันเฮ้ยอันนี้ปืนน้ำแข็ง
เฮ้ยน้ำแข็งว่ะเอาน้ำแข็งคู่
เฮ้ย โอ้แข็งคู่แข็งคู่ เราต้องไปเอาหมีซะก่อนไอ้กระต่ายนี่ต้องโดนช็อตไปจุ๊บแดงไปไปไปเฮ้ยไอ้นี่ก็ต้องโดนช็อต
โอ้
ไปเลยไปเลย นี่โดนช็อต เฮ้ยทางฝั่งสีน้ำเงิน
เฮ้ยไปแล้วบิวบิวบิว
สีน้ำเงิน นี่ฉันมาแล้วฉันจะไม่ยอมให้ใครไอ้นี่เด็ดขาด
ยิงต่อไป
ขอโทษขอโทษฉันไม่ยอมให้แกเอาไปเด็ดขาดเฮ้ย เย้ และแล้วนะคะพวกเราก็เป็นฝ่ายชนะ
โอ้ลงมาเลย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 
เย้ มาต่อยไหมล่ะ
เกมจบเขาไม่จบ
ต่อยไหมล่ะไอ้พวกนี้ไอ้พวกขี้โกง
เกม
โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดเดี่ยวนะคะทุกคนก็เอาชนะกันให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนี่พวกนายเป็นตัวอะไรกันฉันว่าฉันจะเป็นแรดคาราเต้นี่แรดเงินสว่างไสว บอกเลยว่ากายาฉันเป็นกายาเหล็กนะจ๊ะเอาละด่านแรกของเราคือด่านเรือดำน้ำถึงเวลานัวกันแล้ว
อย่าเข้ามา
ผมบอกเลยว่าผมต้องหาอาวุธเอ้ยอย่า โอ้โหพี่ไม้ ฉันตกน้ำฉันตกน้ำตาย จุ๊บแจงกำลังแช่น้ำออนเซ็นอยู่
เล็งเล็งเล็งยิงมันยิงมัน
เอ๊ะเขากำลังเล็งน้ำแข็งลงไปดูสิว่าจะโดนจุ๊บแจงหรือเปล่าโอ้โหน้ำท่วมขัง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำท่วมว้าย
เฮ้ยเรือดำน้ำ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 
เกือบแล้วเกือบแล้ว ขึ้นมาบนเรือดำน้ำได้แล้วและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาแข็งเอ้ยโดนกระแสน้ำพัดไปหรือไม่เขายังเกาะกลับมาได้ครับผม จังหวะนี้เขา
เอากระต่ายกระต่าย
เกาะพี่โบ พี่โบ พี่โบ ปาม
โอ๊ย
ปามปามปาม
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอะไร
นี่ เป็นเด็กดี
ทำ คุณจะนวดเป็ดคุณจะนวดเป็ดโอ้คุณนวดเป็ด
<laughs> ฉันจะทำขนมปังเป็ด
แป้งตีจนตายอ่ะ คุณจะนวดเป็ดคุณจะนวดเป็ดโอ้คุณนวดเป็ดนวดเป็ดนวดเป็ด
เฮ้ยไอ้จ้าเจอของดีเจอของดีเจอของโดน
น่ากลัวว่ะ
โอ้โหแข็งเลย
ตุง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 เฮ้ยมีใครเปิดปล่องเรือดำน้ำได้ด้วยอ่ะดูดิเฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันอะไรขึ้นมาจรวด
อย่าคิดนะ โอ๊ยพี่พ่อ
อะไรอ่ะ
นี่อุปกรณ์การช่างเพาะชำมีคนเปิดจรวดขึ้นมาพี่ไม้ยังอยู่บริเวณละแวกนั้น
อุ้ย
พี่กินเอาอาวุธใส่ลงไปแล้วพี่กินโดนทับหัว
โอ้
โอ้โหโหดมันโหดมาก
ไอ้เหี้ย
ทำไมโหดจังอ่ะ
ตายเลย ตายเลย
อ๋อ นี่ไง รู้แล้วว่าทำไมเราถึงตาย คือเรือมันจะค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆ เราต้องขึ้นไปบนจุดสูงสุด ลองซูมจากบริเวณชั้นสูงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทุกคนตะเกียกตะกายที่จะขึ้นไปด้านบนมาก ข้างบนมีประเด็นอยู่จุ๊บแจงเอาคอเงยขึ้นมา
ต่อยกันอะ
เอาละพี่อิ๋วชกไปที่ท้องน้อยของพี่ไม้พี่ไม้ชกไปหนึ่งดอก
โอ้โห
จุ๊บแจงช่วยกระทืบด้วยหัว
เรือจมแล้วเรือจม
เรือดำน้ำกำลังจะจม เรือดำน้ำกำลังจะจม ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้าย จุ๊บแจงเกาะที่ขอบเรือดำน้ำที่ธงด้านบน และพี่ไม้ตกลงไป จุ๊บแจงเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้คือช่วงเวลาแห่งการลูดเสาตื้อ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 อ๋อดูมีการลูดเสาไปลูดเสามา
ยา
เฮ้ยพี่โอตอนนี้เหลือแค่เราจะตัดสินกันโดย
คาราเต้นะ
แบบนี้กันนะ
คาราเต้นะคาราเต้นะคาราเต้นะ
ตอนนี้จุ๊บแจงได้2มงกุฎแล้วนะคะ เราต้องการอีก2มงกุฎเพื่อที่จะเอาชนะจุ๊บแจงให้ได้ พี่ไม้ มันนี่ ตัวทำไม พี่ไม้ เฮ้ยพี่ไม้กลายเป็นลูกหมาตกน้ำแล้วตอนเนี้ยบิมพี่กิตยังอยู่
จ้า ลูกหมาตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
อย่างปลอดภัยอยู่นะครับ แล้วก็เอ้าใช้พุงเด้งพี่ไม้ตกลงไป พี่ไม้ตาย โอ้และแล้ว คนที่ชนะในแมตช์เรือดำน้ำก็คือ พี่กิตอีวา
เย้
โอ้ ฉันว่านะมันไม่ยุติธรรมเลยนะมันไส้ที่สุดเลย
โอ้โห
ลุมมัน
ฆ่ามันลุมมันลุมมัน
ลุมยำมัน โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะในการเล่นเจ้าสัตว์ตัวย้วยกับเพื่อนๆกันนะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้โหเนี่ย
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ